สวัสดีครับ
ครับ
ผมร้องก่อนใช่ไหมได้
คงใช่แหละ <laughs> ไม่ได้ร้องนาน
รู้เอาไว้เลยนะเธอนะแค่รอยยิ้มหวานๆแค่นั้นเบ้ๆแค่นี้จะทำให้ฉันหวั่นไหวมันไม่ง่ายรู้เอาไว้เลยนะที่รักแค่หน้าหวานๆของเธอเท่านั้นไม่ใช่ง่ายๆฉันไม่ใช่ผู้ชายทั่วๆไป
ที่จะยอมมอบหัวใจให้เธอ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ
ต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอรักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออ้อแง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาว่าอ้อแวไม่ต้องเลย
ถ้าเธอคิดว่าจะชนะด้วยคำหวานๆคำเดียวเท่านั้นเก็บคำคำนี้ไปใช้กับใครที่พร้อมจะยอมแพ้
คนที่ยอมมอบทั้งใจให้เธอ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอรักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออ้อแง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาว่าอ้อแวไม่ต้องเลย ไม่รู้จะห้ามหัวใจได้สักเท่าไร ยิ่งฝืนเหมือนมันจะทนไม่ไหว ไม่ต้องมาทำตัวน่ารักใกล้กว่านี้จะกอดแล้วนะทำอะไรฉันไม่รับประกัน อย่า
โย
จะแรปเหรอ
ไม่รู้
มีท่อนแรปด้วยเหรอ
ไม่มี
ต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออแง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาว่า ต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออ้อแง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาว่าอ้อแวไม่ต้องเลย ก็เลย
ขอบคุณครับ ครับผม ครับผม ฮัลโหลครับ
มา
เธอที่เคยเอาใจฉันเก่ง เธอใช่ไหมที่บอกฉันเองว่าฉันน่ารักกว่าใคร เธอไม่รักเหมือนเดิมแล้วหรอ เธอไม่รักคนนี้แล้วหรอ หรือฉันทำอะไรผิดไป
ฉันไม่น่ารักหรือเปล่าทำเธอขัดใจหรือเปล่าดูเธอไม่ค่อยจะยิ้มไม่ค่อยสดใสมันเป็นเพราะฉันหรือเปล่าที่ฉันมันเอาแต่ใจจะทำให้เธอน้อยใจที่อยากให้เธออภัยต้องทำยังไงบอกได้หรือเปล่า You my all, you my world, I'm lost without you. You the one and only รู้ไว้นะ my boo ถ้าเธอยังรักก็ยิ้มให้หน่อย I make it better for you.
ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะโอ้แฟนคนเดิมหายตัวไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหมคิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว Miss you my baby กลับมาเถอะคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี ง้อก็เธอไม่เป็นเท่าไหร เธอช่วยไปให้ทีได้ไหม พร้อมจะทำให้เลย Oh baby
You my all, you my world, I'm lost without you. You the one and only รู้ไว้นะ my boo ถ้าเธอยังรักแค่ยิ้มให้หน่อย I make it better for you.
ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะโอ้แฟนคนเดิมหายตัวไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหมคิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหมคิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว Miss you my baby กลับมาเถอะคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี Miss you my baby กลับมาเถอะคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี Miss you baby.
ขอบคุณครับ
เย้ ใช่จ้า
อะไรระหว่างยืนทุกคนเต้นไปด้วยเต้นไปด้วย
เต้นด้วยเต้นอ่ะเรายังสดชื่นอยู่
เกมนี้นะจ๊ะมีชื่อเกมว่า ใบ้คำมหาเฮ
เย้
แต่เราจะมีการสลับคู่กันเล็กน้อยเราจะให้จับอ่างเปาในอ่างเปาเนี่ยจะมีซองเนสกาแฟอยู่ได้สีเดียวกันคู่กัน
เพราะว่า
อ๋อ
เอาเบอร์2มา
อ๋อจริง
ไล่ตามหมวดตามหมายเลข
ฉันนึกว่าไล่ตามแถว อ๋องขยันน่ะ
อะไรนะพี่อ้อนลุกขึ้นมาช่วยกันสิ
ไม่พี่ก็ต้อง support เบิร์นเขา
ก็คือพี่อ้นไปนั่งเลยไปนั่งเลย
ไม่ก็พี่ต้อง support เบิร์น
support เบิร์น support เบิร์นว่าอะไร
support เบิร์นคุย
ไหนน้ำเต้าหู้ใส่เม็ดแมงลักเม็ดใบไงเม็ด
น้ำเต้าหู้ใส่เม็ดเม็ดเม็ดแมงลักจิ๋วจิ๋วว่าจิ๋วจิ๋วว่าพูดซีพูดซีจิ๋วจิ๋วง่ายจะตายฉันใบ้นะได้5 คำเลย
ใครเป็นคนใบ้
เขาไม่ได้ยินแล้ว
ใครใบ้ เธอใบ้
เขายืนตามจุดแล้วเขายืนตามจุด
ยืนตามจุดแล้ว
ยืนตามจุดโอเคลูกยืนลูกยืนนี้ตัวนี้นี่นี่นี่
เราใครใบ้ใครทาย
โอเคพี่อ้อนให้สัญญาณ
พร้อมยัง
เก่งไหม
พร้อมยังนะพร้อมเนาะพร้อมโอเค1 2 3เริ่ม
แต่มันดูน่า
อ๋องไม่มีคำไม่มีคำ
เห็นไหมฮะ
มอไซค์รถยนต์ รถปิกอัพ รถเมล์
รถแท็กซี่
รถแท็กซี่
สีง่ายอ่ะสีเขียวเหลือง รถแท็กซี่สี รถแท็กซี่สี
แท็กซี่
สี
สีแดง
สี
สีสีคำว่าสี
เขียว เขียว
เขียว
เหลือง
รถแท็กซี่
สีเขียวเหลือง
พูด
รถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
รถแท็กซี่เขียวเหลือง
สี
อะไร
รถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
รถแท็กซี่สีเขียวเหลือง รถเมล์
รถเมล์ สาย
รถเมล์
รถเมล์สาย
35
สายรถเมล์สาย
รถเมล์10อะไรอ่ะ
สายอะไร
35 38
ใช่
รถเมล์
รถเมล์สาย
38
รถเมล์สาย8
หมดเวลา
เฮ้ย
เอาออก
อ๋อสาย8
สาย35
คืออ่ะมายืน
แต่ก็เข้าใจหนูนะเป็นพี่ก็ตอบ53
เลขวอพี่บอกให้เลข8ทำแบบนี้ลูก แต่พอหนูชูแบบนี้
35เลย
35
เออว่ะนั่น
แต่ถ้า8คือแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือให้เขาเหรอ
ไม่ให้
อ๋อ
ไม่ให้ ได้ไปทั้งหมด1คำ1คะแนน
ไปจ้ะต่อไปคู่ที่3
เรา3เลยนะ
น่าใช่
คู่ที่3หมวดสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะเชิญค่ะใครใบ้น้องออใบ้
ครับผม
โอเค
เฮ้ยแล้วผมไม่ค่อยเที่ยวอ่ะแย่
น้องกันถ่าย
ใครใบ้
ออฟครับ
โอเค
ไม่น่ายากนะหมวดสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย
เดี๋ยวแอบดูก่อน ยาก
ยากอะ
ไม่น่ายากเนาะยาก
ยากนะทำสมาธิให้ดี ยากโอเคถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
เริ่มค่ะ
น้ำตกน้ำตกน้ำตก
ทางลง
น้ำตก
36
น้ำตก
36
น้ำตกน้ำตก
น้ำตก7
น้ำตก7ชั้น
7อะไร7อะไร
เอราวัณ
7สาวน้อย
น้ำตก7สาวน้อย
ต
ถนนพูดเลย
ถนนเยาวราชเยาวราช
เยาวราช
ถนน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 เยาวราช
ถนนเยาวราช
ซาฟารีเวิลด์ซาฟารีเวิลด์
ซา
ซาฟารีเวิลด์
ซาฟารีเวิลด์
เอ้ยชนะแล้ว
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำ
ดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวก
เฮ้ยมีเพลงเปิด
เขาชนไก่เขาชนไก่
เขาชนกัน
ไม่ใช่
เขาชนไก่
เขาชนกัน
เขาชนไก่ไก่
เขา
ชนไก่เขาชนไก่ไก่เขาชน
ไปแล้ว
อ๋อเขาชนไก่เขาชนไก่เขาชนไก่ใช่ไหมครับ
พี่เข้าใจออฟ
ทำไมไก่หนูทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้
เขาไม่ได้ผิดมาถึงเขาชนแล้วยังจะกันได้ยังไงเป็นฉันฉันก็ไก่
เขาชนอะไรนะเมื่อกี้
เขาชนกันพี่เข้าใจออฟเขาชนไก่
ไม่เขาอาจจะนึกว่าเขาชนกันที่กระบี่พิงกันอะไรอย่างงี้ไง
หมวดสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยมีเขาชนกันหรือไงโอ้ยโมโหแทนออฟ
ฉันชอบตรงไหน
อะไร
ไก่
ไก่ไก่ก็ยังอะไรอยู่
เขาชนงูแต่ทำไปไม่น้อยนะทำไปไม่น้อยนะได้ไปกี่คำเมื่อกี้
3ครับ
3ใช่ไหม3หรือ4 4คำ4คะแนน
สุดยอด
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อีกคู่นะคะมีกติกาพิเศษสามารถแจ้งแพ้บายได้เลยนะจ๊ะแต่ว่าถ้าอยากจะแข่งก็ได้
มาแข่ง
เพราะว่า
เอาสักหนึ่งคะแนน
พี่
ได้
เขาอาจจะได้คะแนนน้อยกว่าคู่หนูนะ
ไม่จริงๆแล้วเดี๋ยวทำให้พวก4แต้มเขารู้หน่อย
อ๋อ อาจจะได้เต็มก็ได้
อาจจะได้เต็มก็ได้
เชิญจ้ะใครใบ้จ้ะ
ผมใบ้เองครับ
น้องต่อใบ้
ได้ครับ
กับถ่าย
กราฟหนูมี skill ในการทายเยอะไหมลูก
ลองดูครับ
ลองดู เต็มที่ขอหูจ้า
หู
เขาจนงู
ถ้าอย่างนี้เข้าใจไก่
อาหารนี่ยากไหมครับ
ไก่เราจะหมดเวลา
ไม่ยาก
ขอดูเดี๋ยวดูให้ว่ายากไม่ยาก
ไม่ยากหรอกอาหารน่ะ เต็ม5เลย
ไม่ยากแต่ยาว ยาวไม่ยากแต่ยาว
ยาวนั่นแหละยาก
โอ้โห
ไปไป
เฮ้ยไม่เล่นสิไม่เต้นสิ
อ๋อเหรอ
เล่นเกมพร้อมยัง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 ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก
น้ำตก
เส้นเล็กน้ำตก
เนื้อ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 
แขน
เนื้อ
เลือด
เนื้อ
เลือด
เนื้อ
เรือ
เนื้อ
เรือเส้นเล็กน้ำตก
เนื้อเนื้อ
เสื้อ
เนื้อ
เนื้อ อะไรนะเส้นเล็กน้ำตกเนื้อ
เร็ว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 
ปูปู
ปูอบอบปูอบ
วุ้นเส้นอะ
ปูอบวุ้นเส้น
กล้วยกล้วย
กล้วย
บวชบวช
กล้วยบวช
ชี
กล้วยบวชชี
เธอเรียกฉันเหรอ
ข้าว
ผัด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 ไม่ใส่
ไม่ใส่ ผักข้าวผัดไม่ใส่ผัก
เร็วเร็ว
ผัด
โอ้ยไม่
หมดเวลา
โอ้ทำไงอ่ะ
แต่คู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่มี skill ในการใบ้เยอะถึงแม้ว่าตอนแรกจะเป็นน้ำตกเสื้อ
โอ้
เราก็ไม่ติด
แต่เพราะว่าเขาจับทางเพื่อนเขาได้ปั๊บเขาก็เริ่มที่จะถ่ายได้อย่างรวดเร็ว
ใช่แต่ฉันชอบท่าปูของต่อนะ
ทำยังไงปูปูต่อปูเป็นแบบนี้
ปูแบบนี้
ไง
ไม่อันนี้หอย ปูอย่างนี้ชัดกว่าปูปู
อย่างนี้ปูหรือหอย
ปูมันมีกล้าม
ปู
อ๋อเหรอ
ไม่คนละรุ่นไง
คนละรุ่น
เขาแบบใช่เพราะว่าปูอย่างนี้จริงๆพี่อ้อนรุ่นอ่องก็ปูแบบนี้
ไปบนรถตู้พร้อมกันเลย ไปเลยเอาสรุปกี่คะแนน
4 คำ
4 คะแนน